หอมกลมกล่อมน่าทานมากค่ะ หอมมากนะคะ กลมกล่อมมากค่ะ โรยด้วยใบแมงลักฝรั่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ผัดเห็ด วันนี้แกงเห็ดนะคะ ครั้งแรกในชีวิตที่ทำแกงเห็ด ไปเก็บมาจากป่าแล้วก็ลองแกงทำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Chanya แกงเห็ดนะคะ เห็ดป่านอร์เวย์ ที่ไปเก็บมาเมื่อวาน ทำตามมีตามเกิดค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แกงเห็ด เป็นครั้งแรกจริงๆค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เก็บเห็ดในป่า เมื่อวานนี้ผัดเห็ด พอมาใช้ชีวิตในนอร์เวย์นี้ เรียนรู้ทุกอย่างเลยค่ะ เรียนรู้จากเพื่อนๆ ใน YouTube จากครูหลายๆคน ขอบคุณมากนะคะ เครื่องปรุงที่ Chanya ใส่ก็จะมีข่าตะไคร้ โอ้ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษที มีตะไคร้ มีหอมแดง แล้วก็มีพริกแดงค่ะ ใส่เกลือกับน้ำปลา ใบย่านาง Chanya ไม่ใส่ปลาร้านะ Chanya ไม่ไม่ชอบกลิ่นปลาร้าสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ผลออกมารสชาติหอมกลมกล่อมน่าทานมากค่ะ หอมมากนะคะ กลมกล่อมมากค่ะ โรยด้วยใบแมงลักฝรั่งนะคะ <laughs> เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เชิญเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ แกงเห็ดป่านอร์เวย์ Chanya ใส่ไปตามมีตามเกิด ใส่ตะไคร้ พริกแดง เกลือน้ำปลาแล้วก็น้ำย่านางค่ะ ผลออกมาหอมหอมค่ะ หวานเห็ดค่ะ หอมอร่อยมาก หอมอร่อยจริงๆค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เชิญเพื่อนๆมาทานด้วยกันแกงเห็ดป่านอร์เวย์ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อย